สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับอ่ะบรรยากาศครึมๆครับผมมีแดดเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้พี่จ่านะครับเดินทางมาถ่ายงัวให้พ่อจ่อยนะครับมื้อนี้พ่อจ่อยแบ่งปันงัวสองโคมนะครับลูกตัวเถิกกับลูกตัวแม่นะครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอาพี่จ่าจะเป็นคนอธิบายให้ฟังครับพอมันเขียนโผให้แล้วเอาโคมที่หนึ่งเลยครับพี่น้องเป็นแม่หัวหลุนครับเป็นงัวแม่ลูกลูกผู้นะครับลูกวัยสามเดือนกว่าแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับหัวหลุนครับพี่น้องนะครับโคมนี่ครับพ่อจ่อยเพิ่นเปิดในราคานะครับสองหมื่นกับอีกแปดพัน สองหมื่นแปดครับราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อสองแปดนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเป็นงัวลูกลูกแรกครับลูกวัยสามเดือนกว่าๆนี่ลูกไส้พันแข้งขาแบบใหญ่นะครับพี่น้องนี่ครับแม่กับตัวใหญ่ๆเลยสูงร้อยสี่สิบเจ็ดแม่หัวหลุนบามันลูกผสมครับสองหมื่นแปดพันครับส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบกิโลนะครับจมูกดำคลิปหูดำครับใส่เมาไว้หูไรนี่ลูกก็สามารถไปเป็นพ่อพันธุ์ของฝูงได้ครับสองหมื่นแปดพันครับผู้ใดหางัวแม่ลูกไปเลี้ยงครับมาคือใจโทรมาหาพ่อจ่อยมาต่อรองราคากันได้นะครับอ่ะเครื่องแม่พันธุ์สีดำครับพ่วงหางดำสูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับลูกพันกะไว้สามเดือนกว่าๆมายืนนิ่งแท้บ่มีแดดเด้อพี่น้องเออนะครับไปหาแม่ลูกไปเทียมแม่นะนะครับสองหมื่นแปดพันนะครับราคาคุยกันได้ครับเอาเบิ่งฟังนี่นะครับอาจจะขึ้นเนี่ยนี่หัวลุ้นทกถอนครับประกันให้สิบห้าหมื่นนะครับต้องสองตัวเบิ่งฟังนี่ครับนี่ฟังสายของงัวใหญ่ได้พี่น้องโคมใหญ่นะครับแม่ลูกลูกผูครับลูกวัยสามเดือนกว่าครับลูกเพิ่นน่าจะเป็นลูกหลอดอยู่แล้วครับนุ่มแม่กับซีเต่านะครับเล็บก็เท่ากับปกติดีนะครับเอาเพิ่นมาผูกไทยนะครับนี่สองหมื่นแปดพันต่อรองไหนครับส่งฟรีร้อยห้าสิบโลครับแม่ลูกลูกตัวผูครับแม่หัวหลุนนะครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับแม่พันตัวใหญ่เลยพี่น้องเลยเอาราคาส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบโลนะครับพี่น้องราคากับต่อรองได้เด้อนะครับโทรมาหาพ่อจ่อยได้นะครับมองทายทายอยู่หน้าคอกนี่แหละอาจจะเมือดแน่นะครับพายุเข่าสิมากินยังกะลูกหูได้พี่น้องหูเอาเพิ่นออกมาไทยนะครับลำกระยาวดีครับแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดลูกเพิ่นครับพี่น้องเอาไปจูงยางครับใส่เมาไว้ต่อไปนะครับก็ไปเบิงแม่ลูกอีกคมหนึ่งครับราคาหลักหมื่นบ่เนี่ย อ่ะนะครับเบิ่งทายางเพื่อนนะครับยางเขาคอกเลยกันนะครับ เอาโคมแรกครับสองหมื่นแปด ต่อไปครับไปเบิ่งโคมที่สองครับโคมที่สองครับมาเบิ่งเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบนะครับเป็นงัวลูกสองยืนครับลูกไว้สามเดือนสี่เดือนนี่นะครับ โคมนี่นะครับพ่อจ่อยเปิดราคาไว้นะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ ส่งฟรีกับร้อยห้าสิบโลกันนะครับลูกสาวเพิ่น ไว้ประมาณสามสี่เดือนครับ ใส่เมาใส่คุ้มไว้ นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบครับเป็นงัวลูกสองนะครับแม่เพิ่นจะจมูกดำบ่สีเก็บหูดำครับ เพิ่นเลี้ยลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นไปกินหญ้า นะครับผูกไว้เพิ่นไปหางัวหน่อยอีกคมนะ หมื่นเก้าพันครับ เอาพี่น้องหน้าตานะครับนี่ แม่ลูก สนใจโทรมานะครับเล็บก็เท่ากับบรมนอนนะครับพี่น้อง อ่ะเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่สูงร้อยสี่สิบนะครับเป็นงัวลูกสอง นะครับหมื่นเก้าพันครับอาจจะบ่มีแดดได้ไปลองทายอยู่ห่มอยู่ค่า มือนี่คืมแน่แดดแน่นะครับ นี่ เอาประกันตำนี้ให้ครับทกท้อนกับกันนมสีเต่าไม่ติงเห็นฟังขวาติงนึงนะครับ ตำเม็ดได้ขามนะครับอ่ะ นี่ นี่ครับโคนหางพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ครับพี่น้องต่อรองได้เป็นแม่ลูกลูกแม่ นะครับ สดดีอยู่เด้ อ่ะมึงไกลๆครับ เดี๋ยวเบิ่งฟังสายของมัน อ่ะนี่ครับฟังสายของงัว ส่วงเต็มมาตอนนี้ นะครับรายละเอียดพ่อจ่อยมันเขียนให้พี่จ้าแล้วนะครับอ่ะพี่จ้าเป็นคนอธิบายให้ฟังไว้พี่น้อง หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับตอนนี้ แม่ลูกนะครับเป็นโคมที่สองโคมแหลกสองหมื่นแปด นะครับด้านท้ายเพิ่นกับประมาณนี้ครับเครื่องดำพ่วงห้างดำนะครับนุ่มสีเต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่งนะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบ เอาประกันตำนี้ให้ครับทกท้อนประกันให้ นี่ครับงวดกับบ่ส้นบ่ยังนะครับ นี่หน้าตาน้องเพิ่น หมื่นเก้าพัน อ่ะพิกัดกับบ้านสากวนนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับมักถึงใจคมใดโทรมาหาพ่อจ่อยได้นะครับปะเขาคอกเรียบร้อยแล้วมืดหลายพี่น้องเอ้ย โคมในหูไหลนะครับหูทุกโคม หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับราคาต่อรองไหนเด้อพี่น้องเด้อโทรมาโหลดนะครับงัวนาเลี้ยงแม่ลูก ลูกเถิกกับลูกแม่ เดี๋ยวให้พ่อจ่อยจูงเขาคอกให้เบิ่งทายยางจังหน่อยนะครับเรียบร้อยวันนี้ จูงแต่แม่เพิ่นลูกมันก็ย่างตามเลย ขึ้นไรครับทางจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องเป็นฝนตกอยู่ดอก นะครับตกกับตกบกค่อยแห้งมาได้ อ่าสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ